สวัสดีค่ะ
น้องอยู่รอดไหมคะ
ไม่รอดค่ะ
อ๋อ มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะกับรายการ
ของฝากนักกอล์ฟค่ะ
ฝาก นักกอล์ฟค่ะวันนี้ จินตลากับเสนาหอยนะคะก็มาคู่กัน
ไม่ใช่ค่ะอันนี้พี่เจด้ากับน้องกาแฟค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะเนื่องกับที่นั่งเราก่อนนะคะ
เนื่องจากในช่วงนี้นะครับจะเข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาซึ่งเป็นช่วงของ
เป็นแห่งความรักค่ะพวกเรานี่ก็หน้าเหมือนกรรมเทพนะคะ
ไม่ใช่ กรรมกรมากกว่า
กรรมกรมากกว่าค่ะช่วงวันที่งานจะมีงานแล้วค่ะ
ค่ะ งานฟุตบอลประเพณีจุฬาฯธรรมศาสตร์ครั้งที่
ครั้งที่ 68 นะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยจัดเป็นครั้งที่
68 ค่ะ จะ
68 เหมือนเดิมค่ะพูดทำไมให้ซ้ำคะ
นั่นแหละค่ะในวันที่ 25 กุมภานะคะและที่สำคัญคือในงานฟุตบอลนะคะเราต้องมีการแปลเพจค่ะพี่เจด้าค่ะ
ค่ะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ใครปิดไฟโอเคค่ะวันนี้ค่ะเราก็ต้องเปิดตัวแนะนำเสื้อเชียร์นะคะของฝาก
เสื้อฟุตบอลปีนี้สวยมาก
สวยจริงๆค่ะขอเชิญพรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อนะคะเป็นนักฟุตบอลด้วยนะคะใครอยากบอลค่ะนักฟุตบอลเนี่ย
ฟุตบอล
เชิญมาเลยดีกว่านะคะเบื่อ
เสียงปรบมือดังๆค่ะ เป็นเชียร์ลีดเดอร์ปีนี้เหรอคะมาแล้วค่ะมาแล้ว
อ้าวมาแล้ววิเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งเลยนะคะ
เลิศมาก
โอเคค่ะนั่งเหมาะกับฐานะเรามากเลยนะคะ
เป็นกระเทยลากหญ้านะคะ
ค่ะอันนี้เป็นลาบก่อยนะคะกระจัดกระจายเลยนะคะ
มันเป็นอะไรกันคะ
มัน
เอาล่ะ
เอาละค่ะ
เรามาถามดีกว่าว่าพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยชื่ออะไรอยู่คณะอะไร
แนะนำตัวค่ะ
อ๋อ ชื่อหนึ่งครับ ชื่อจริงชื่อศักดิ์นรินทร์ปิญญกุลครับ
ไม่ต้องอึดอัดนะคะนานๆน้องเขาจะได้พูดภาษาไทยทีนึงค่ะเพิ่งได้สัญชาติมานะคะอันนี้ยังไม่ได้สัญชาติคนเพิ่งตาย
อันนี้ คณะอะไรคะ
คณะครุศาสตร์ครับ
โอ้ยครุศาสตร์แม่
ชั้น ปีอะไร
ปีสองครับ
พันธุ์ของชาติเฮ้ยแม่พิมพ์
ชั้นปีที่สองค่ะ
สองเลยเหรอครับ
ปีที่สอง
อ่ะ
เอ๊ะในงานฟุตบอลเนี่ยปีที่แล้วทำหน้าที่อะไรอะคะ
อ๋อบริการน้ำรุ่นพี่ครับ
ว้ายบริการน้ำพูดจาสองแคมมากเลยค่ะไม่ใช่สองแง่สองงามนะคะ
แปลว่าพวกเรา สองแง่ แปลว่าบริการน้ำเราก็เป็นรุ่นพี่เราก็แปลว่า
ไม่ต้องคิดค่ะโอเคค่ะหน้าเรากับหน้าน้องเป็นไงคะ
ถูกค่ะ เหมาะกันมาก
โอเคหมอที่จะนั่งตรงนี้ค่ะ
ค่ะเอาไป
ให้บอกความสัมพันธ์ระหว่างน้องหนึ่งกับพี่สองคนเป็นเห็บกับ
รายน้ำ
ไรน้ำนะคะโอเค
นี่ค่ะ ว้า
เปิดตัวเสื้อค่ะ
เต้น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 
ให้น้องหนึ่ง present ดีกว่าเสื้อเอ๊ะแต่เสื้อบอลของเราเนี่ยเนื่องจากมันสวยมากใครใส่ก็จะดูดีจริงไหมคะเราต้องให้นักฟุตบอลลองใส่ดูค่ะ
บางทีมันจะสวยไม่สวยต้องอยู่ในตัวคนใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องดูที่ตัวคนค่ะน้องหนึ่งลองใส่เลยค่ะ
ใส่ไปดีกว่า
ก่อนอื่นพี่ช่วยถอดเสื้อให้นะคะลองใส่ลองใส่
เดี๋ยวพี่ มานี่เลยค่ะ
ไม่ต้องเขินอายนะคะ
เดี๋ยวพี่จับเสื้อไว้ให้นะคะไม่ค่ะหนูถอดเลยค่ะหันหน้าไปดีกว่าเดี๋ยวเขาจะเห็นหลังค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเห็นหลังนะคะโอ้โหนักฟุตบอลของเราเลิศมากค่ะ ข้างหลังอยากดูใช่ไหมว่าคะข้างหน้าเป็นอย่างไร อย่าเพิ่งหันไปค่ะให้คนข้างหลังได้ลุ้น
หนูได้เสื้อนี้แล้วหนูไปแล้วนะคะ หนูได้เสื้อนี้หนูไป
อย่าแย่งกันค่ะ หนูมาใส่อย่างนี้สิ ถ้าคุณผู้ชมอยากดูใช่ไหมคะใส่แล้วมาดูค่ะ
นี่เลยค่ะ
ยืน present ดีกว่าค่ะตากล้องมาตรงนี้ค่ะ
ตรากล้องเลยนะ
ต้องจัดให้หล่อๆนะคะ
คุณพี่ได้อักขระชัดเจนมากนะคะ
โอเค โอเค ยืนเป็นนายแบบดิ
นี่ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนหรือข้างบนขึ้นข้างล่างดีคะพี่เจด้าคะ
เอาให้เพื่อความเสียสนุกค่ะ
ไล่จากข้าง
ข้างบนนะคะ ลงข้างล่างไปข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ
ข้างล่างเสร็จปั๊บไปข้างหลังต่อโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เริ่มจากที่ปกคอค่ะ
ปกคอของเรานะคะ เป็นเสื้อคออะไรคะ
คอกระเช้าค่ะ
โปโลค่ะคุณน้องค่ะ
โปโลที่มันเล่นเป็นดนตรีนั่นเหรอคะ
อะไรอ่ะไม่รู้
โปงลาง
อ๋อโปงละไม่ตลกค่ะฟลืบค่ะ
เอาผ่านค่ะ คอเสื้อสีขาวแล้วก็ขีดด้วย
สวยงามมาก สีชมพูชัดชูไว้คู่แดนไทยค่ะ
ค่ะแล้วลงมาที่กระดุม
กะดออุมอดุมค่ะ
กระดุม
เล่นได้เป็นดุมนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย
ลูกตะกร้อนะคะ
ไม่ใช่ ลูกฟุตบอลค่ะซึ่งมีทั้งหมด 1
ค่ะมีทั้งหมด 1 2 2 3 และ
2 และ 3 เม็ดนะ 3 เม็ดพอค่ะ
4 ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
ส่วนตาสัญลักษณ์ปีนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตาสัญลักษณ์สวยงามมากเป็นรูปอสุจิกำลังผสมพันธุ์กับไข่อยู่
ไม่ใช่ค่ะนี่เป็นไฟกด
อะไรนะคะ เป็นอะไรคะ
เป็นรูปฟุตบอลแล้วก็เป็นเปลวไฟอะไรสักอย่างนะคะมีสามสวย CUTU 68
สวยค่ะ ไปดูกันเอาเองนะคะเป็นความงามแบบ abstract ค่ะ
Abstract นะคะ
มองไม่เห็นนะคะ
หลับตาดูนะคะ
อุ้ยลายอะไรคะตรงนี้ลายอะไรเอ่ย
เป็นลายสีที่พุ่งเข้ามาแบบ
สนับสนุนโดย TOA ใช่ไหมคะ
เจ้าของเดียวกับ
ชนะค่ะ และเย็นเทรดค่ะ
ค่ะ ลงมาข้างล่างดีกว่าค่ะ
ด้านล่างไล่มา อุ้ยนี่ค่ะ ลายจุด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 นี่นะคะ
จุดจุดตรงนี้ จุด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 
จุดจุดค่ะ มาจากไหน ไม่ใช่สงสารน้องค่ะ ลายจุดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรรู้ไหมคะ เป็นการวางไข่ของปลาในช่วงฤดูน้ำหลากที่ผ่านมาค่ะ ที่มาวางตรงนี้เลย
และเป็นสเก็ตของ EM Ball นะคะ
อันนี้เป็นขนาดของ EM Ball นะคะใช้ได้ตามความต้องการได้นะคะ
ไหนคะขนาด ต้องการอะไรคะ
ทั้งอมทั้งทาในลูกเดียวกันได้ค่ะ
ไปข้างหลังดีกว่าค่ะ
ตรงนี้ก่อนตรงนี้แขน
อ๋อ
ตรงแขนนี่เป็นกริบสีขาวสวยสดมากค่ะประดับด้วยเลื่อมสีรุ้ง
เป็น คุณพี่นี่จินตนาการสูงมากเลยนะ
โอ้ใช่ค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างเราเบื่อด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านหลังนะคะ
สวยนะ
ด้านหลังค่ะ
ด้านหลังทำไมเหมือนด้านหน้าจังเลย
ไม่ใช่ค่ะต้องหมุนกลับค่ะ ด้านหลังนะคะ สกรีนด้วยสีเทาเข้ม
ค่ะเขียนคำว่าจุฬาธรรมศาสตร์
ลงศาสตร์ traditional
ฟุต
ไม่ใช่ค่ะ ไม่นอกหรือเปล่านอกค่ะ
น้อง
ฟุตบอลค่ะ
แปลว่า68แปลว่า
แปลเองค่ะ
CU เทปได้เท่าไหร่คะ
ได้ไม่ได้สอบค่ะกลัวรู้คะแนน
เอาละค่ะ
แล้วก็ลายนี้นะคะ ข้างหลังนี้นะคะ โอ้โห มองใกล้ๆจะมองไม่เห็นค่ะ มองไกลๆก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมนะคะ
ไม่เห็นค่ะ แล้วจะมองทำไมคะ
อย่าคิดว่าตรงนี้จะมีการดีไซน์นะคะ เขาศาสตร์เอามั่วๆค่ะ
ไม่ใช่มั่วๆค่ะนี่เกิดจากจินตนาการนะคะ
เขาคิดมาใช่ไหมคะ
สวยแล้วก็ข้างหลังหมดแล้วเขียนว่า
เขาเขียนอยู่ค่ะ Pink
พิง
ฟลัดหรือเปล่าบลัดค่ะ
บลัดบลัดจะท่วมอะไรกันนักหนา
เพราะน้ำท่วม
น้องน้ำเข้าไม่ได้นะคะจุฬาเนี่ย
ทำไมถึงเข้าไม่ได้ล่ะคะ
คะแนนสูงไม่พอแต่เข้า
ไม่ใช่ที่สูงใช่ไหมคะแนนสูงโอเคค่ะไม่ตลกแล้ว
พิงบลัดก็คืออะไรคะ
เลือด
สี
ก็สีชมพูเนี่ย
เป็นโรคโลหิตจางนะคะด้านข้างนี่เรามีกิมมิกนะคะ
ด้านข้างมีอีกนะคะเป็น แบรนด์นะคะ
ซูมค่ะ
CUTU 68 นะคะ
นะคะแล้วก็มีนี่มีตราสัญลักษณ์ตรงบริเวณนี้นะคะ
รักนะคะ อย่าลืมเหมือนเดิมค่ะอสุจิเจาะไข่ค่ะ สำหรับเสื้อของเราครับเป็นสีโทนสีชมพูสดสวยงดงามนะคะ
เป็นสีออก ได้กลิ่นอายของสีโอโรสเบาๆนะคะ
นะคะ
ดังนั้นปีนี้เสื้อของเราสวยแน่
ใช่ใครใส่ก็ดูดีนะคะคุณต้องรีบเป็นเจ้าของนะคะ
เจ้าของคนหรือเจ้าของเสื้อคะ
เจ้าของคน
เสื้อ
ไม่ใช่
เอาละค่ะสำหรับ
ในราคาเท่าไหร่
ในราคาเท่าไหร่คะ
180 บาท
180 เพียงคุณโทรเข้ามาภายในกี่นาทีคะ
เข้า 2 นาทีนี้ค่ะก็จะขายในราคา
2 นาทีนี้เรา 180 เหมือนเดิมค่ะ
180 ค่ะโทรเข้ามา1ชั่วโมงต่อไปก็
180 บาทเหมือนเดิมค่ะ
180 แต่ 2 ตัวเราขายในราคา
360 ค่ะ
360 ค่ะถ้า 3 ตัวก็คูณเข้าไปค่ะเป็นการฝึกคณิตศาสตร์เห็นไหมคะเสื้อจุฬาของเราใครใส่ก็ดูดีส่วนเราไม่ใส่
4ตัว ผีก็สู้ผีใส่ก็
ที่เราแกล้งทำอย่างนี้เพราะเราไม่ได้ใส่ถ้าเราใส่แล้วเราก็
เป็นอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมค่ะ
เอาละค่ะ
อยากให้น้องหนึ่งเชิญชวนมางานนิดนึง น้องเขาหลับแล้วปะวะ
เชิญชวนค่ะ
น้องหนึ่งเชิญชวนมางานหน่อยค่ะ
ก็สำหรับปีนี้นะครับเป็น ปีที่ จุฬาเป็นเจ้าภาพนะครับก็อยากจะให้เชิญทุกคนนะครับมาดูฟุตบอลได้ครับ <laughs> มาชมมาเชียร์ได้ครับขอบคุณครับ
สั้นด้วยใจจริงเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณน้องหนึ่งมากนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาชมนะคะอย่าลืมไปงานวันที่เท่าไหร่เอ่ย
วันที่ 25 กุมภาพันธ์นะคะไปร่วมสนุกกันได้ที่สแตนของจุฬาแต่ยังไม่ทราบประตูนะคะ
ค่ะ วันที่ 25 กุมภาพันธ์เจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ